สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนลครับ FC น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม ทุกคนเลย นะวันนี้วันที่ 31 เดือนสิงหาคม 2568 ครับวันสุดท้ายของเดือนสิงหาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ หลายคนก็รอลุ้นพรุ่งนี้ <laughs> ภาวนาให้วันนี้นอนหลับฝันดีใช่ไหม <laughs> ก็ขอให้พวกเรานะครับ แต่ฝันแต่เรื่องดีๆ ให้มีโชคทุกคนกันแล้วกันนะครับเพื่อเสี่ยง ไม่ได้สนับสนุนนะครับ แต่ว่าเรื่องเหล่านี้มันอยู่ในสายเลือดของคนไทยและคนทั่วโลกนั่นแหละ <laughs> เช้าวันนี้สดใสครับนะครับ หลังจากที่พายุหนองฟ้าน้องฟ้า นะก็ ให้ ฝนมาเมื่อวานตกทั้งวัน ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะน้ำก็โอเค นะก็ยังไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าฟัง รายงานสภาพอากาศนะครับ จากหลายๆช่องทาง ก็ทราบว่าในช่วงนี้นะครับ ในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตกของไทยก็ยังจะมีฝนหนาแน่น โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ประมาณ 80% ของพื้นที่ นะก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในที่ลุ่ม นะมีบ้านพักอาศัยหรือว่านะอะไรก็ตามที่มันเสี่ยง อยู่ตามชายตลิ่งอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอยู่ในส่วนที่มันเคยเป็นแอ่งน้ำเนี่ยต้องระมัดระวัง ต้องเตรียมการนะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ทราบว่าพี่น้องคนไทยเราก็ได้ประสบภัย จากน้ำเนี่ยในช่วงนี้ก็มีหลายจังหวัดก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นะก็อยู่ใต้ฟ้านะครับ เราก็ต้องอยู่กับธรรมชาตินี่แหละนะครับนะไม่น้ำท่วมก็ฝนแรงนี่แหละ นะในขณะบางพื้นที่น้ำท่วมแต่ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับ ที่ยังโหยหาฝนอยู่นะ โดยเฉพาะได้ข่าวทาง จังหวัดนครราชสีมานะมีบางอำเภอนะโดยเฉพาะทางอำเภอจักราชอำเภอห้วยแถลงหรืออำเภออะไรดีแหละ นะก็ยังไม่มีฝนนะครับ บางพื้นที่จังหวัดขอนแก่นก็เหมือนกัน นะบางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะบางอำเภอก็ฝนแรงอย่างเงี้ย นะมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะก็ 80% ของพื้นที่นะครับ 20% จะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ก็เราคนไทยด้วยกันนะครับ อย่าทิ้งกัน นะมีอะไรคนที่มีมากก็เผื่อแผ่คนที่มีน้อย คนที่มีความสุขก็ต้อง หันไปมองคนที่เขานะไม่มีความสุขด้วย นะอย่าเอาแต่ว่าตัวเองมีความสุขแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ละไม่สนละนะครับนะตัดช่องน้อยแต่พอตัวเงี้ยมันก็ไม่ได้เลย <laughs> คนไทยเราต้องมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน นะโดยเฉพาะคนไทยด้วยกันไม่ต้องคำนึงถึงคนต่างชาตินะ คนต่างชาติเอาไว้ทีหลัง โดยเฉพาะประเทศที่อยู่ข้างบ้านเราเนี่ยนะครับที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยฝั่งทิศตะวันออกเนี่ย ติดกับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ จันทบุรีตราดเนี่ยนะประเทศเนี้ยนะพวกเราต้องลดไว้โน่นนะครับต้องเรียงไว้สุดท้ายโน่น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  นะเราอย่าไปให้ความสนใจ <laughs> เพราะเป็น ในช่วงนี้นะครับเขาตกอยู่ในภาวะผู้นำ นะผู้นำเขานะก็เป็นคนที่นำทางของให้ทำให้ประชาชนนะทำให้พวกเราเดือดร้อนด้วย นะทำให้พี่น้องทหารหาญในชายแดนเราได้รับบาดเจ็บเสียหายนะมีการสูญเสียชีวิตและร่างกาย ทำให้ประชาชนคนไทยเรานี่เดือดร้อน นะก็เล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะทีนี้เรามาดูนะครับนะเราเตือนสติกันเสร็จแล้วเราก็มาเนี่ย เรามาตักตวงความสุขสิ่งที่เรามี ปัญหาและอุปสรรคมันมีเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันก็ต้องมีธรรมดา นะคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยใครๆก็อยากจะมีความสุขแต่บางทีก็ความทุกข์มันก็มา ปัญหาอุปสรรคนี่แหละนะครับก็จะมา เราจะทำยังไงเมื่อเราเจออุปสรรคหรือว่าเราจิตใจเราอึดอัดเราก็ไปหาความสุขโดยการผ่อนคลาย นะการผ่อนคลายก็คืออันแรกก็คือเราต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะเราต้องรู้ต้นสายปลายเหตุเสร็จแล้วเราก็ไป เริ่มต้นย้อนไปดูที่ต้นเหตุแล้วเราก็ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นะก็เหมือนกับการ ปิดน้ำนะถ้าหากว่าเราไปปิดท้ายท่อเนี่ยมันจะอยู่ไหมไม่อยู่หรอกครับ <laughs> ถ้าอยู่ก็ต้องใช้โอ้โหใช้กาวใช้ อะไรมากมายนะลงทุนเยอะ แต่ถ้าหากว่าเราไปปิดต้นท่อเป็นไงครับโอ้น้ำนี่หยุดแน่นอนนะ เราปิดที่ต้นน้ำ นะน้ำในท่อก็จะหยุดนะครับมันก็จะไม่มีปัญหา นะสิ่งเหล่านี้มันก็จะนะทำให้โอ้วันนี้โอ้ ไอ้โบ้นะครับจัดการ โอ้ มันได้งูมา <laughs> มันจับฟัดงูมาครับก็ขอบคุณไอ้โบ้นะ ที่ช่วยทำให้นะชีวิตของเจ้าของบ้านปลอดภัย นะครับนะไอ้โบ้นี่โอ้โหจัดการงูมาตัวหนึ่ง <laughs> นี่นะครับก็หน้าฝนนะครับอันนี้สัตว์เลื้อยคลาน นะเราต้องระมัดระวังนะครับนะสัตว์เลื้อยคลาน นะไอ้โบ้นี่คือนะเป็นสุนัขที่ผมเลี้ยงไว้ <laughs> นะ FC พวกเราเนี่ยผมไม่ห่วงหรอกครับ FC น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยผมไม่ห่วง นะเพราะว่าพวกเราเนี่ยรู้จักผ่อนคลายรู้จักตักตวงความสุข ใครที่เข้ามาอยู่เป็นกลุ่มก้อนนะอยู่ในเป็น FC น้องต้นข้าวเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่รู้จักผ่อนคลาย นะเป็นคนที่มีพื้นฐานของจิตใจที่รู้จักผ่อนคลาย นะชนใดมีดนตรีการนั่นแหละ <laughs> ชนใดไม่มีดนตรีการนั่นแหละ <laughs> พวกเราเนี่ยผมไม่ห่วงเลย นะ FC น้องต้นข้าวเนี่ยผมไม่ห่วงเลยนะครับนะเป็นคนรู้จัก นะหาความสุขให้ตัวเอง นะเนี่ยวันที่5นี่ครับเนี่ยอีกกี่วันนะเนี่ยอีก5วัน นะเราก็จะมีความสุขกันแล้วนะครับนะการบันทึก นะเรียบร้อยนะครับนะการบันทึกนะ น้องก็เห็นแล้วนะครับผลการบันทึกเรียบร้อยนะครับตั้งแต่เมื่อวาน นะวันที่30นะบันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมาปล่อยในวันที่5นะวันที่5เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับอรรถรส เต็มๆนะที่มันไม่ใช่สดนะแต่ว่ามันเป็นโอ้โหคอนเสิร์ตคือ Exclusive คอนเสิร์ตหรือไงดีแหละ นะเขาจะกลั่นกรองแล้วก็มีการนะตัดต่อ เราจะรับเต็มๆเลย เราจะเห็นบรรยากาศที่โอ้โหนั่นแหละนะครับเราซึมซับเอา นะสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าว เราจะเห็นมาในรูปโอ้โหรูปเรียกว่าอะไร ในเวอร์ชั่นที่มาเต็มเหมือนนักร้องอาชีพ นะการแต่งหน้าแต่งตัว โอ้โหลวดลายเนี่ยเห็นแวบๆ <laughs> ผมว่าวันที่5เนี่ยถ้าใครพลาดเนี่ยจะเสียใจ นะวันที่5เนี่ยใครพลาดจะเสียใจ นะก็รีบเข้ากลุ่มซะนะไม่แพงครับนะสีแดง2ใบเท่านั้นแหละนะครับสีแดง2ใบแล้วก็ได้ทอนด้วย นะไม่กี่แต้มเราช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนให้โอกาสน้องต้นข้าว ส่งเสริมศิลปินที่เรารักศิลปินที่มีคุณภาพ มีคุณภาพไม่มีคุณภาพเราไปดูครับทุกสื่อทุกวงการไม่ว่าสื่อหลักไม่ว่าสื่อ นะในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่ไม่พูดถึงน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวมีกระแสแรงมาก กระแสที่กระเทือนวงการลูกทุ่งเลย วงการลูกทุ่งนี่กระเทือนเลยแหละนะครับเหมือนกับว่ามันมีปรากฏการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่หล่นมาจากฟ้าในท่ามกลางที่ความมืดมิด นะหลายคนก็จ้องไปมองไปตรงที่นั้นแหละนั่นคือจุดที่น้องต้นข้าวยืนอยู่ในขณะนี้ นะในจุดนั้นก็มีพวกเราอยู่ด้วยนะครับนั่นคือความสุขนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ไอ้โบรบกวนเหลือเกินก็ต้องขออนุญาตลงแค่นี้แหละแต่ว่าขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับนะแวะเข้ามาให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะถ้าใครจะ ช่วยนะครับ นะส่งเป็น นะมันนี่แชร์นะครับกดเข้ามานี่ก็จะขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับพบกันใหม่ในนะคลิปหน้าครับนะขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ